สวัสดีครับ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิครับ ต้องเป็นคืนนี้ คืนนี้เราจะมาสอนการปะยางด้วยตัวเองครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ก็มี หนึ่งครับ เหล็กงัดยาง แต่ที่บ้านผมเรียกว่าซ่อมนะครับ แต่ต้องเป็นซ่อมอย่างหนานะครับ ผมใช้แทนเหล็กงัดยาง สอง นี่เลย สติม ถ้าเรียกไม่ผิดน่าจะเป็นสติมเย็นนะครับ สาม กาวครับ สี่ กระดาษทราย ห้าครับ สูบครับ อันนี้อีกหนึ่งอย่างครับ เนื่องจากที่บ้านผมไม่มีสูบ อันนี้เป็นหัวเติมลมครับ บ้านผมมีปั๊มลมครับ เพื่อนๆมีสูบใช้สูบได้นะครับ ต่อไป นี่เลยครับ กระป๋องใส่น้ำ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเราก็นี่นะครับ ขันเกลียว ออก แล้วก็มาเริ่มใช้ซ่อมนี้นะครับ งัด งัดให้รอบ โอเค ยางออกมารอบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอายางในออกมาครับ โดยการดันจุ๊บลงไป ปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆดึงยางออกมาครับ โอเคครับ ยางออกมาแล้ว ทีนี้เติมลมครับ เพื่อหารอยรั่ว ว้าว ออกเร็วมาก รูใหญ่แน่ๆเลย เอาแล้ว สติมใหญ่พอหรือเปล่าเนาะ โอ้โห รูใหญ่มากครับ เห็นเลย เดี๋ยวเราจะเทส กันโดยการจุ่มน้ำนะครับ อ่า ดูนะครับ โอ้โห ตรงเป๊ะเลยครับ นี่ครับ น้ำขึ้น ปุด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  โอเค เรารู้จุดรั่วแล้วครับ เราก็จะมาร์กไว้ เดี๋ยวเช็ดยางให้แห้งก่อนนะครับ โอเค แห้งแล้วครับ เราเจอจุดรั่วแล้ว ไม่ทราบว่าจะมีกี่รู แต่ตอนนี้ที่เห็นคือรูเดียว นี้เราก็จะใช้กระดาษทรายครับ ขัด ว้าว รูใหญ่มาก แต่น่าจะ พอใช้สติมได้อยู่ครับ โอเค ขัดแล้วเราก็ทากาวครับ ทากาวบางๆครับ แค่พอทั่ว ว้าว ออกมาเยอะเกิน พลาดพลาด พลาดครับ พลาดออกมาเยอะไปหน่อย เราทากาวรอบๆครับ พอหมาดๆ ทิ้งไว้สักครู่ อย่าให้ มันแห้งเกินนะครับ พอเหนียวเหนียว แกะสติมครับ เอาด้านที่มีฟอยล์ ออก จากนั้น ประกบครับ ประกบให้ตรงกลางรูนะครับ โอเค จากนั้นนวดครับ นวดไปสักระยะหนึ่งครับ ในระหว่างที่เรารอ กาวที่เราปะไว้กับยาง แห้ง เราก็มาตรวจ เช็ค ภายใน ยาง ว่ามีเศษขวดเศษหนาม หรือเศษ แก้ว ฝังอยู่ข้างในนี้ไหม โดยการ แย้มแล้วก็ดู ใช้มือสัมผัสครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้ามีเศษแก้วขึ้นมาเนี่ย เราจะถูกบาดเอาได้ครับ แต่เรามองไปด้วยครับ ระหว่างนี้เราก็แย้มมองดูครับ ตรวจเช็คให้รอบครับ เพราะว่าถ้ายังมีเศษขวดหรือเศษแก้วเศษหนามที่แทงยางนอกของเรา และเราใส่เข้าไปมันก็จะรั่วอีกครับ เราต้องดูให้เกลี้ยงครับ โอเคครับ รอบแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเช็ครอย รอยปะของเรา ว่า มีการรั่วอยู่ไหม โดยการเติมลมเข้าไปนะครับ เติมลมเข้าไป โอ้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ จากครั้งแรกเลยคือเติมปุ๊บไม่มีแนวโน้มว่าจะพองลมเลย ครั้งนี้ พองลมนะครับ โอเคครับ ก็จะมาจุ่มน้ำดูครับ นี่จุดจุดรอยรั่วครับ จุ่มน้ำดูว่ายังมีฟองอากาศอยู่ไหม โอเค น่าจะใช้ได้นะครับ รอยรั่วที่เราปะ ไม่มีฟองอากาศขึ้นมา เพื่อความแน่ใจเราจะตรวจสอบ ทั้งเส้นอีกครั้งนะครับ โอเคครับ ไม่มีรอยเลื่อครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ ยางที่เราปะเรียบร้อยแล้วนะครับ มาปล่อยลมให้หมด แล้วนำมาใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ โดยเริ่มจากขั้วเติมลม ใส่ลงไปแล้วเราก็ขัน จุกอุดขั้วเติมลมเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มใส่ ขั้นตอนก็คล้ายๆกับตอนถอดเพียงแต่เปลี่ยนจากถอดเป็นใส่ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็งัด งัดยาง กดยางนะครับ เข้าไปให้เหมือนเดิม จะใส่เข้ายากนิดนึงตอนท้ายๆเนี่ยครับ ก็ใช้ ซ่อมครับ หรือเหล็กงัดยางของผมนี่แหละ งัดเข้าไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมลมกันเลยครับ เป็นอันเสร็จ ขั้นตอนการปะยางในค่ำคืนนี้ครับเนื่องจากหัวเติมลมของผมไม่ใช่หัวเติมลมจักรยานนะครับ เป็นหัวเติมลมมอเตอร์ไซค์เลยค่อนข้างที่จะเติมยากนิดนึง แต่มันก็มาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้ครับ โอเคครับ แล้วเราก็นำล้อที่ปะเสร็จเรียบร้อยมาใส่กับจักรยานของเราครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่ทดสอบการปั่น <laughs> สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าชอบช่วยกดไลค์ ถ้าหมั่นไส้ช่วยกดแชร์ และอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ